ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในเบรกที่2กันอีกครั้งหนึ่งในเบรกแรกที่ผ่านมานั้นอาตมาภาพได้สัมภาษณ์พูดคุยกับคุณอุทัยวรรณ มูลพรหมศรและคุณกันประภาอรมะใบชัยโชคได้เนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องราวขององค์กร รักศิลปะวัฒนธรรมไทยอาเซียนซึ่งตอนนี้โกอินเตอร์ไปแล้วนะเริ่มออกไปต่างประเทศบ่อยๆต่อไปอาจจะนะดังนะไปเล่นคอนเสิร์ตกับน้องลิซ่าก็ได้ไม่แน่ในอนาคตนะสาธุเจริญพร ปัญหาของนางรำสวอย่าบอกนะว่าไม่มีนะสวก็ต้องมีปัญหาส่วนตัวบ้างแหละนะ
มี
ปัญหาที่ประสบพบเจอเกี่ยวกับนางรำของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรื่องพูดมาก
อ๋อ
ท่ายาก
เออ
น่าเบื่อแล้วไม่อยากรำ
เยอะเยอะทำตัวเยอะ
ใช่
ลีลาเยอะ
คืออยากจะได้ท่าง่ายๆแล้วก็เน้นความสนุกสนานซะมากกว่าอย่าเอาท่ายากมานะเครียดมาเนี่ยเพื่อต้องการให้มีความสุขถ้าจำได้เดี๋ยวมันจะไปเรื่อยเลย
อืม อ๋อ อ๋อ เออ เออ อ๋อ เออเออเออ
ถ้าท่ารำจำได้เนาะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าให้ท่ายากเขาเนี่ยเขาจะไม่อยากรำแล้วเบื่อ
อืม แต่เราก็อยากจะได้ท่ายากๆไว้บ้าง
ก็มีถ้าคุณครูนาฏศิลป์มาสอนมันก็ต้องเป็นท่าที่ต้องฟิกตามอนุรักษ์เขาแต่ของเราเนี่ยเป็นท่าสนุกสนานซะมากกว่าซึ่งตรงใจของสวซะส่วนใหญ่ประมาณนี้เราถึงต้องให้มีลีลาท่าทาง
อืม อ๋อมันก็ต้องตามท่าใช่ใช่ ใช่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  อืม อ๋อ อ๋อ อืม เออเออ
ประมาณนี้
เออ
แต่ก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่
อืมอืมนี่เป็นเรื่องที่หนักใจบ้างเหมือนกันบางครั้งก็หนักใจ
หนักใจมั่ง
เออนี่เป็นการส่งซิกไปทางสวด้วยสมาชิกของเราด้วยระวังตัวไว้ด้วยอย่าเยอะอย่าเยอะ
<laughs> อย่าพูดเยอะ
เออเออแล้วก็ต้องฟังฉันบ้างนะ
อย่า ถูกต้องเจ้าค่ะก็ส่วนมากจะรู้รักสามัคคีกันซะส่วนใหญ่ไม่มีอะไร
<laughs> เออ เออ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 ความจริงเราก็รักกันแหละแต่ก็มีหมั่นไส้กันบ้าง
รักกัน ใช่มันไส้กันบ้าง
ก็สังคมมันเป็นอย่างนี้มีทุกสังคมเลยนะ
ไม่ค่ะแต่ที่นี่รักกันดีไม่มีปัญหาใช่
เออ รักกันดีนะ ลึกๆเราก็รักกันดี
ใช่เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเจอกันหนหนึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกับเราทานข้าวทานอะไรด้วยกันแล้วก็มีการพูดคุย
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็มีการซ้อมไงคะก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
อืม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  อืมอืมมีก็เหมือนไม่มีนะไม่ติดใจ
ประมาณนี้ ไม่ติดใจก็ลืม
มีเถียงกันบ้างบ่นกันบ้างก็ จบแล้วก็อภัยให้กัน
เดี๋ยวก็หายกัน
เออเออสาธุสาธุนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะเราอายุก็มากกันแล้วเนอะนะอีกไม่นานก็ต้องจากกันแล้ว
หายกันไป ใช่ค่ะ
<laughs> นะอย่าไปถือสาอะไรกันมากสาธุสาธุอ่ะเคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง เคยเห็น เพราะว่าอาตมาภาพเป็นพระไอทีนะเป็นพระที่ใช้โซเชียลมีเดียก็จะเจอในแวดวงของสังคมเห็นไปรับนู่นไปรับนี่อยู่บ่อยๆนะแบ่งๆให้สมาชิกอื่นเขาบ้างนะเขาส่งซิกมาว่าอย่าไปรับคนเดียวแบ่งให้คนอื่นเขารับบ้างรับรางวัลอะไรมาบ้าง
อ๋อ ส่วนมากก็เป็นในนามขององค์กรรักศิลปะวัฒนธรรมไทยอาเซียนซะส่วนใหญ่เพราะเราไม่ได้ยึดติดว่าจะเป็นตัวประธานคนเดียวที่จะได้ถ้ารางวัลมานี่จะต้องเอ่ยชื่อองค์กร
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออืมอืมอืม อ๋ออ๋อ
เพราะเราต้องมีคนสืบทอดอยู่แล้วอย่างน้องกันประภาออนที่อายุน้อยกว่ากับคนในองค์กรนะคะ
อืมอืมอืม อืม เออเออ เออ เออ
ก็อาจจะทำถ้าเขารักก็จะยกให้เขาทุกคนต้องมีการสืบสานสืบต่อยอดหมด
อืม อืม อ๋อ เตรียมถ่ายทอดมรดกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราไม่ยึดติดว่าองค์กรจะต้องเป็นของประธานเรา
อ๋อ
เราพาเรียนรู้ทุกคน
ทุกคนมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมองค์กรที่เจริญเติบโตได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนเป็นบุคคลสำคัญมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรางวัลที่ได้ไม่ใช่ชื่อของ
อ๋อ อืมอืม อืม อืม
ประธานคนเดียวเป็นชื่อขององค์กรเลยเจ้าค่ะ
อ๋อวันหลังเวลาเขาเชิญไปรับรางวัลก็แกล้งป่วยๆมั่งสิให้ลูกน้องไปรับแทน
ไม่ค่ะ ไม่เคยป่วยเลยโควิดยังไม่เคยเป็นเลยเจ้าค่ะ
<laughs> ไม่เคยป่วยเลย นี่ไง อ๋อ วันหลังก็หัดป่วยมั่งก็ได้
ไม่ป่วยไม่ชอบป่วย
เนี่ย <laughs> สาธุสาธุอ่ะนี่เป็นการกระเซ้ากันนะญาติโยมเรียกว่าคุยกันแบบเป็นกันเองนะสบายๆนะสไตล์ Buddhism for World Peace นะหรือว่าพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก มาเข้าหาธรรมะกันบ้างดีกว่าเพราะรายการเราเคยโดนแซวว่าไม่ค่อยมีธรรมะ เวลามีปัญหาเนี่ย เอาธรรมะข้อใดมาปฏิบัติหรือว่าในการที่จะควบคุมดูแลการอยู่ด้วยกันในสังคมสวทั้งหลายเนี่ยก็อย่างที่บอกสวทั้งหลายก็บางคนก็ใจเยอะๆเนี่ยเราเอาธรรมะข้อใดมาข่มมาใช้มาปราบพยศเหล่านี้ได้อ่า
ใช่ค่ะ โหธรรมะอันเนี้ย
อืม
ชอบมากเลยคือก็จะนิ่ง
อืมอืมอืม อ๋อ
แล้วไม่คิดมาก
อุเบกขาเลย
ใช่ค่ะ
ลอยตัวเป็นค่าเงินบาทเลย อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้แต่ถามว่าถามสมาชิกทุกคนดูได้จะไม่อยากจะโต้ตอบหรืออะไรก็พอรู้แล้วก็เราก็จะเมินหน้าหนีไปแล้วก็
เออ อืม อ่า
พอเสร็จแล้วก็จะมาพูดคุยกัน
อ๋อ
ซะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
เชิดเชิดไปก่อนเชิดเชิดไปก่อนให้สงบสงบ
ก็ ใช่
แล้วก็มาคุยกัน
คือเราเข้าใจเนาะว่าเขาก็บางทีเขาเครียดมาจากไหนก็ไม่รู้ก็มาเครียดทางนี้อีก
อืมอืม อืม อ๋อมาลงกับเรา
ใช่แล้วก็มาลงแต่ส่วนมาก
เออ ไม่ใช่ว่าเราเครียดแล้วไปลงกับเขานะแล้วพูดกลับกันก็ได้นะ
ไม่ค่ะ ไอ้ที่เครียดเพราะหนึ่งเรื่องการสอนอาจจะเป็นคนเสียงดังและดุแต่จริงๆแล้วรักทุกคนและปรารถนาทุกคนอยากให้ทุกคนน่ะ
อืม อ่าอ่า อ่า
พาทุกคนไปในสิ่งที่ดีและสังคมที่ดี
อ๋อ
ประมาณแบบนี้ไม่เห็นแก่ตัวว่า
เหรอ
ประธานจะต้องเป็นคนเดียวไปคนเดียว
อืม
ไปทั้งมีบริวารไปหมดทุกงาน
อืม
ไม่รับคนเดียวเด็ดขาด
อ๋อสาธุ
ถามสมาชิกดูได้เราถึงรักกันเหนียวแน่นขนาดนี้
อืมอืม อืมมีเสียงกระซิบกระซิบมาเขากระซิบมาบอกว่าประธานเนี่ยเป็นคนดุ จริงหรือไม่จริงจริงไหมอ่าถามคนนี้ดีกว่า
ที่ ถามลูกดีกว่า
ตอบเองก็เข้าข้างตัวเอง
ใช่
จริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริง
เป็นบางครั้งนะคะ
อ๋อ sometime not every time
Sometime ใช่ค่ะ
อ๋อดุเวลาดุเนี่ยน่ากลัวไหม
เป็นบางครั้ง ก็ปกติแล้วค่ะทีแรกก็อุ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ด้วยกันนานๆก็คือเข้าใจอะค่ะเขาก็อยากให้ได้ดีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปในทางเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมบอกข้อเสียของเขามาหนึ่งอย่าง
<chuckles>
ไม่ต้องมองหน้า
เขา ใช่ค่ะ
ข้อเสียเขาคืออะไร
เขาจะแบบ ดุอะค่ะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ดุแบบว่า แต่แป๊บเดียวค่ะเขาก็จะเหมือนเดิมแล้วคือไม่มีอะไรคือพอเคลียร์จบงานก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นแม่เหมือนเดิมคือเขาอยากเขาดุเนี่ยคืออยากให้ได้ดีในผลงานที่เราทำณวันนี้อย่างการแสดงวันเนี้ย
อ๋อ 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 อืม
เตรียมงานมาให้เรียบร้อยแล้วคือให้งานเนี่ยโฟกัสที่งานก่อนเลยถ้างานเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคก็จะ
อืมอืม
enjoy ปกติเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เขาจะเป็นด้านนั้นนะคะ
อืมเขาเรียกว่า
จะจริงจัง
ถ้าจะดุก็คือเรื่องการสอน
อ๋อ
เพราะว่าพูดยาก
เวลาสอนนี่เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกันเลยนะ
พูด ใช่ค่ะต้องเอาเป็นเอาตายเนื่องจากว่า
อืมอืมอ๋อ
มันต้องพูดซ้ำๆคุณครูเนาะ
ต้องการให้งานสำเร็จให้สำเร็จให้งานสำเร็จ
ให้ได้ดีแล้วใช่แล้วก็ต้องการว่า
จะโฟกัสที่งาน
เออ
แบบ
เออเออเออ
เราผู้สูงอายุแล้วเนาะเราก็ฝีมือไม่ด้อย
อืมอืม อืมอืม
ไปกว่าวัยอื่นเพราะฉะนั้นเราก็มีคุณภาพเราต้องอัพขึ้นมา
เออเออ อ๋อ
ประมาณนี้
พยายามรักษามาตรฐาน
ที่ดุ ใช่ค่ะ
หรือว่าอัพมาตรฐานขึ้นเรื่อยๆอ๋อ
ยืดแขนไม่สุดก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้แต่ถ้าเพื่อนยืดสุดแล้วตัวเองยืดไม่สุดเนี่ยมันก็คือไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
ถูกต้องไหมคะ
เคยมีไหมที่แบบพอมาฝึกกับเราวันสองวันแล้วไปเลยไม่กลับมาเลยแบบอู้ทำไมดุจังรับไม่ได้อย่างนี้ถามจริงตอบจริง
มีค่ะ
มันต้องมีบ้างแหละ
มีแต่ว่าพอนานๆไปกลับมาเอง
เออ อ๋อกลับมาอีก
ใช่กลับมาอีกเนื่องจากว่า
อ๋อ อืม
เขามาศึกษานิสัยคิดได้แล้วก็บอกว่าอ๋อเป็นเช่นนั้นเอง
คิดได้ อืมอืม อืม
เขาเป็นแค่นั้นเอง
<laughs> เช่นนั้นเองความจริงแล้ว สังเกตดูนะ ท่านทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ในด้านศิลปินเนี่ย จะหาคนที่ไม่ดุยากมาก
ใช่ค่ะ
นะผู้กำกับภาพยนตร์
เพราะต้องการให้ผลงานออกมาดี
นะ ครูสอนดนตรีครูสอนรำไทย <laughs> ครูสอนอะไรพวกนี้มักจะดุเพราะถ้าไม่ดุเอาเด็กไม่อยู่
ดุค่ะ ใช่ค่ะ
และงานไม่บรรลุใจดีไม่ได้ใจดีไม่ได้
ยิ่งผู้ใหญ่ด้วย ยิ่งสวด้วย
เออ
ท่านี้ยังไม่เอาจะเอาท่านี้
เออเออเออ
คือ
อืม
มาขัดกับเราอะไรแบบนี้
เออเออเออ อ๋อเราก็ต้องเอาให้อยู่
ต้องเอาให้อยู่
ไม่งั้นงานไม่เดินไม่สำเร็จ
ก็ อยู่ได้ทุกงาน
อยู่ได้ทุกงาน
ใช่ค่ะ
<laughs> สาธุสาธุเอาคำถามต่อไปเลยดีกว่านะ การใช้ชีวิตกับครอบครัวเพราะทราบมาว่าบางท่านก็ยังมีครอบครัวอยู่นะบางท่านก็เป็นโสดนะ
ใช่
ในกรณีที่อยู่กับครอบครัวเนี่ย มีปัญหาอะไรกันไหมการแบบทำไมไปบ่อยจังเงินทองก็ไม่ได้งานทำการทำมาหากินนู่นนี่นั่นทางครอบครัวเขาก็ซิบมาบ้างมีบ้างไหมที่แบบผลกระทบ
ที่ท่านพูดมาเนี่ยตรงข้ามหมดเลย
ตรงข้ามหมดเลย
ออกไปเลยรีบไป
รีบไป
วันนี้มีงานอะไร
อยู่ก็รำคาญบ่นทั้งวันอ๋อ
ไปเลย
ไปเลยไปรำไปเต้นไปสบายใจ
กลับมาสวยกว่าเดิมอีกเนื่องจากแต่งตัวกลับมาแล้วโอ้โห
อ๋อ อ๋อทางบ้านภูมิใจ
ทางบ้านภูมิใจ
อ๋อ
ถ่ายรูปกลับมาวางที่โต๊ะสามีถามว่าใครอะสวยดีอย่างงู้นงี้อ้าวดูดีๆ
อ๋อ อ๋อ
อ้าวแม่มึงนี่ว่าจำไม่ได้
อ๋อ
เห็นไหม
ส่งเสริม
มีสองรายที่พูดแบบนี้และเป็นเมียนายพลด้วย จำภรรยาตัวเองไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าอยู่บ้านขี้บ่นสิ
ไม่ทราบเหมือนกันก็
ในผลอยากให้ออกไปไกลๆก็ไปทั้งเช้ากลับมืดๆยิ่งดี
ใช่ส่วนมาก จะส่งเสริมแล้วมาขับรถมาส่งอีกต่างหาก
อ๋อก็นั่นแหละพอส่งเสร็จเขาก็กลับไปที่เองสบายใจไม่ต้องมีคนมาบ่นเขา
ไปเลย ใช่เขาไป <laughs> ไม่หรอกค่ะบางคนชอบนะมาดูภรรยาตัวเองรำมีความสามารถและลูกส่วนมากจะลูกจะภูมิใจที่แม่ได้มีความสามารถแล้วก็
อ๋อ อืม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  อ่า เออเออเออ อ๋อ เออไม่เป็นภาระด้วย
ใช่
ทำประโยชน์สังคมด้วย
แล้วสวยด้วยประมาณนี้
สวยด้วยที่สำคัญสวยด้วย
สวยด้วยสวยสมวัยเลยประมาณนี้
เออ เออ เรียกได้ว่าเป็น concept หนึ่งขององค์กรเราเลยไหมทุกคนต้องสวย
ทุกคนต้องสวยเพราะแต่งเอง
ไม่สวยส่งไปโรงพยาบาล
ไม่ใช่
ไม่ส่งไปใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าแต่งเองทำเองทุกคนต้องภูมิใจว่าตัวเองทำแล้วสวย
มีบางคนแต่งแล้วไม่สวยมีไหม
ถูกต้องไหม ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
สวยหมด
สาธุดังๆพร้อมกันญาติโยมสาธุนี่ประธานองค์กรพูดเองนะอาตมาไม่ได้พูดนะ
สาธุ พูดเองเลย
เขาบอกว่าพวกเขาสวยกันเดี๋ยวก็รู้สวยไม่สวย
เดี๋ยวดูเลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะนาฏศิลป์ลีลาตอนจบว่าทุกคนแต่งเองทำเองหมดเสื้อผ้าหน้าผม
ดูตอนลำ นะ สาธุสาธุ
ลงทุนซื้อกันเองด้วย